สวัสดีครับ อยู่กับผมซัมดุย Channel นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Werewolf Online นะครับ <laughs> ผมจะมา ลงแรงนะ ไม่รู้ว่าเหรียญพอป่ะสิบเหรียญ รอห้องไปรอห้อง โอ้โห โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมได้บทเป็นหมาอย่างนะครับ เริ่มแรกสองคนครับ อืมสิบสองมือปืน ต้องเก็บเขาก่อนนะครับ ถึงสสจะชุบก็เถอะ อันนี้ อันนี้ในแรงครับ แรง สุ่มน่าจะเป็นหมายเลขห้าครับ สุ่มหมาพิทักษ์ ผมเล่นไม่เก่งนะ ผมพูดไม่เก่งด้วย ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม เป็นคนกัน หรือว่าหรือว่าไม่ได้ฆ่า ฟ้าหมด ไม่มี ไม่มีการฆ่าเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมอยาก ผมอันสิบเอ็ดคอตกกับสิบสองเมื่อคืน อ่า มีฆาตกรมาฆ่าก่อนนะครับ เก้าน่าจะสุ่มนะ เก้าสุ่ม เก้าสุ่ม สามสุ่ม ชุบอัน ผมบอกเลยมีอัน มีอันนี่หมา นี่หมาจะไปยาก บทอันธพาลครับ บายเจชุดซับขังสิบสอง สดสองน่าจะชุบอันนะ ลืม เผื่อไปส่องซ้ำเฉย เผื่อไปส่องซ้ำขอโทษ ขอโทษที่มาทุกคนด้วยนะครับ เผื่อไปส่องซ้ำ สอสอต้องชุบอันชัวร์ หกสอสอ ผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับผมเป็นคนพูดน้อยมาก ในการเล่นต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ไม่แน่ใจ ห้าหกเจ็ดแปด สี่บ้า หกสส สิบน่าจะหมอนะผมว่า <laughs> ใช่ไหม แรงนี่ยังติง <laughs> ผมจัดแรงเงินตกมาทองแดงนะครับ <laughs> ผมอำหลัก ห้าหกแปด หกสส ผม <laughs> ผมบอกผมผมจะโป้ไหมเนี่ย ดีนะเนี่ยให้สิบหกให้สิบหกลากอันน่ะ อำนาจเจริญ สิบสี่บ้านะครับสิบสี่เอ้ยสี่บ้าสี่บ้า ให้สิบหกลากอันมาจะเล่นง่าย <laughs> นะครับ หาหมอเหรอ ตื่น เกมนี้ประมาณห้าสิบห้าสิบครับ หมาอาจจะแต่ผมว่าชาวบ้านมีโอกาสชนะกว่า อ่าผมเกมแล้ว <laughs> เขาต้องเจอผม อืมไม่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  สี่บ้า ปืนกระสุนหมดแล้วนะครับ เหลือขัง ใครขังผมยังไม่รู้ ขังผมว่าน่าจะแปด แปดขัง อ่า ผมเกมแล้ว <laughs> ชาวบ้าน ชาวบ้านชนะนะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าทุกเกมที่ผมอัดคลิปนี้จะชนะหรือแพ้ผมก็จะอัดให้ทุกคนดูนะครับผม ผมก็จะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ เราเอาสาม ชาวบ้านชนะแน่นอนครับ เพราะอำเภอ เพราะ เพราะ เพราะเจ็ด เพราะเจ็ดอำเภอ อำเภอส่องอยู่ <laughs> อ้างไม่ได้ครับ จนมุม อ้าว ไปยิงสองเฉย ไม่ว่าเกม เกมนี้จะชนะหรือแพ้ผมก็จะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ขำสามผมขำสาม มันก็จริงอย่างที่หกบอกนะ เขาล้าง เจ็ดมาส่องเจอผมแล้วว่าหนึ่งว่า เจ็ดมาส่องเจอผมว่าผมหมาแล้วแทนที่จะวางผมและยิงผมนะ แทนที่แทนที่จะวางห้าแล้วโหวตผมออก ไปยิงสอง ดูซีรีส์ <laughs> สามดูซีรีส์อยู่ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ